ขอทุกท่านฟังคำอธิบายในการเจริญพระกรรมฐานสักครู่หนึ่ง การเจริญพระกรรมฐานวันนี้เป็นโลหิตกสิณ แต่ว่าก่อนที่จะพูดถึงโลหิตกสิณ ก็ขอพูดถึงแนวการขึ้นต้นขึ้นต้นต้องพูดทุกวันนะ โอ้วันนี้มีนักเรียนมาด้วย การขึ้นต้นการเจริญกรรมฐานของบรรดาท่านพุทธบริษัท อันดับแรกพระพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าให้แผ่เมตตาจิตไปในในจักรวาลทั้งปวงก่อน หมายความว่าให้มีความรู้สึกทางใจ ว่าสัตว์ก็ดีคนก็ดีในโลกนี้มีเท่าไหร่ เราจะไม่เป็นเวรไม่เป็นใครไม่เป็นศัตรูกับใครจะเป็นมิตรที่ดีของคนและสัตว์ทั้งหมด อย่างนี้จิตใจจะเยือกเย็น หลังจากนั้นก็ชำระศีล ศีลที่เราปฏิบัติมีกี่สิกขาบท พยายามชำระให้ของให้ให้ให้ผ่องใสหมายความให้ครบถ้วน เพราะว่าศีลทุกข้อเราจะไม่บกพร่อง ต่อจากนั้นไปก็ส่งแนะนำ ว่าพยายามคิดถึงนิวรณ์ห้ารายการ นิวรณ์ห้ารายการเป็นจิตที่เราจะต้องละเฉพาะเวลาที่เจริญกรรมฐาน นิวรณ์ห้ารายการก็คือหนึ่ง กามฉันทะ มีความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ รายการที่สองคืออารมณ์ไม่พอใจ รายการที่สามความง่วง รายการที่สี่จิตฟุ้งซ่านเกินไปรายการที่ห้าสงสัยในผลของการปฏิบัติ รวมความว่านิวรณ์นี้พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่ากิเลสหยาบที่ทำปัญญาให้ถอยหลัง ถ้าขณะที่ภาวนาอยู่ก็ดีหรือพิจารณาก็ตาม ถ้านิวรณ์อย่างใดอย่างหนึ่งกวนใจเราเวลานั้นเราเป็นคนไร้ปัญญา การเจริญพระกรรมฐานต้องมีสามอย่างควบกันมีทั้งศีลสมาธิปัญญา แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มปฏิบัติในกรรมฐานกองที่พึงปฏิบัติ นี่พูดสำหรับทั่วทั่วไป แต่ว่าวันนี้มีนักเรียนมาด้วย นักเรียนทุกคนขอจงอย่าลืมคุณธรรมของเราที่มีประจำเพราะว่า โรงเรียนนี้นักเรียนทุกคนต้องมีคุณธรรมตามนี้ตามที่ศึกษามาแล้ว <coughs> คือหนึ่ง สังหวัตถุสี่ อันนี้ต้องปฏิบัติได้ สังหวัตถุสี่คือหนึ่งทานการให้ รู้จักการสงเคราะห์ซึ่งกันและกัน สองปิยวาจาคือพูดเป็นที่รัก วาจาประเภทไหนที่เราพูดไปเขาจะรักเราพูดวาจาอย่างนั้น แล้วก็รายการที่สาม อัตถจริยาการช่วยเหลือการงานซึ่งกันและกัน และรายการที่สี่สมานัตตา ไม่ถือตัวไม่ถือตน สังหวัตถุสี่นี้เป็นปัจจัยเกิดความรักระหว่างพวกพ้องหรือคนที่คบหาสมาคม มีความสำคัญ ทำให้ทุกคนมีความสุขเราก็เป็นสุขเขาก็เป็นสุข แล้วต่อไปก็ศีลห้าบวกกับหมดสิบ คือหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ สองไม่ลักทรัพย์ สามไม่พฤติผิดในกามสี่ไม่ดื่มสุราเมรัยทางกาย สำหรับทางวาจาคือไม่พูดปด ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดส่อเสียดเขาแตกร้าวกันไม่ใช่วาจาเพ้อเจ้อเหลวไหล ทางด้านจิตใจ คือไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของใครโดยไม่ชอบธรรม และก็ไม่จองล้างจองผลาญไม่โกรธไม่พยาบาทใคร โกรธอาจจะโกรธแต่ไม่ไม่จองล้างจองผลาญ ดังด้านจิตใจอีกข้อหนึ่งก็คือว่ามีความเห็นชอบคือยอมรับนับถือคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต่อไปอีกข้อหนึ่งก็คือ พรหมวิหารสี่ คือหนึ่งมีจิตเมตตาความรัก สองกรุณาความสงสาร สามมุทิตามีจิตอ่อนโยนไม่ฉาริษยาใครเห็นใครได้ดีพลอยยินดีด้วย แล้วก็สี่อุเบกขาวางเฉย วางเฉยเมื่อสิ่งนั้นเกินวิสัยที่เราจะทำและเราจะช่วย คุณธรรมทั้งหมดนี้เป็นคุณธรรมสำหรับนักเรียนโรงเรียนนี้คือเพราะว่าก่อนจะเข้า ก็มีสัญญากันแล้วว่าทุกคนต้องปฏิบัติได้ และที่แล้วมาก็รู้สึกว่าปฏิบัติกันได้ดีก็ขอให้ปฏิบัติตรงความดีนี้เรื่อยๆไป และจุดสำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือกรรมฐานทุกคนต้องได้มโนวิธิ แต่ว่าเวลานี้ทุกคนก่อนจะเข้ามาทุกคนก็ได้หมดแล้ว ให้รักษาความดีนี้ไว้ เพราะว่ามโนยิทธิเป็นด้านของอภิญญา ยากที่คนจะปฏิบัติได้ แต่ว่านักเรียนทุกคนก่อนจะเข้าทุกคนปฏิบัติได้คล่องตัวฉะนั้นขอให้มีการซักซ้อมไว้ ตอนนี้ไปก็ขอพูดเรื่องกสิณเป็นกรรมฐานเป็นการแนะนำ ความรู้ทั่วไปกรรมฐาน เพราะว่าก่อนเวลาแนะนำมโนยิทธิก็จะขอนำกรรมฐานทั้งสี่สิบกองมาค่อยๆพูดไป วันนี้เป็นโลหิตกสิณ โลหิตะแปลว่าสีแดง กสิณสีเหลืองสีเขียวสีแดงสีขาว สามสีนี่ไอ้สี่สีนี่ เป็นกสิณกสิณเฉพาะจริตคือปราบโทสะจริต นั่นก็หมายความว่าคนที่มีความโกรธง่าย ถ้าทำกสิณกองกองนี้หรือสี่กองในกองใดกองหนึ่งสีเหลืองก็ได้ สีแดงก็ได้สีเขียวก็ได้สีขาวก็ได้ กองใดกองหนึ่งถึงฌาน กำลังแห่งโทสะคือความโกรธอย่าบรรเทาลง และก็บรรเทาลงถึงที่สุดในขนาดสามารถจับวิปัสสนาญาณเป็นพระอรหันต์ได้ วิธีปฏิบัติ ก็คือผ้าสีแดงหรือกระดาษสีแดงหรือสีแดงทากระดาษกระทากระดาษก็ได้ ให้โตพอที่จะมองชัดต้องโตหน่อย ปฏิบัติเหมือนกันทุกกองอันดับแรกก็ลืมตาดูสีแดง จำว่าสิ่งที่เราเห็นข้างหน้านี่คือสีแดง แล้วก็ภาวนาในใจว่าโลหิโลหิตกสีนัง โลหิตกสีนัง แล้วก็หลับตานึกภาพสีแดง พอนึกภาพสีแดงไปก็รู้ลมหายใจเข้าออกไปด้วยภาวนาไปด้วย ถ้าภาพสีแดงเลือนไปจากใจก็ลืมตาดูใหม่ ลืมตาดูพอจำได้แล้วก็หลับตาภาวนาต่อไปนึกถึงภาพต่อไปอันนี้เป็นเครื่องวัดสมาธิ ถ้าขณะใดถ้าภาพสีแดงหรือก็สิงกองใดกองหนึ่งก็เหมือนกัน ยังทรงอยู่ในจิตของเราเรายังนึกเห็นอยู่ เวลานั้นชื่อว่าจิตมีสมาธิ แต่ว่าภาพนั้นเลือนไปจากใจก็แสดงว่าจิตสมาธิก็เราเคลื่อนคลาดไปแล้วนี่เป็นการฝึก ในผลจริงๆก็ผมปฏิบัติเหมือนกันทุกกองแต่เรื่องจะไม่ขอพูดต่อไปก็กลายเป็นสีเหลืองเป็นสีขาวเป็นสีแก้วเหมือนกันเหมือนทุกคนอื่น ตอนนี้จะพูดถึงว่ากสิณกองนี้พระพุทธเจ้าเคยสอนพระให้เป็นพระอรหันต์มาแล้ว ก็จะนำตัวอย่างมาเล่าสู่กันฟัง จะได้เป็นแบบปฏิบัติ ว่าในสมัยพระองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคือพระพุทธเจ้า ยังทรงพระชนอยู่ เวลานั้นปรากฏอัครสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครู คือพระสารีบุตรเป็นพระที่มีความสำคัญมาก ก็มีพระเข้ามาบวชใหม่ในสำนักของท่านองค์หนึ่ง พระองค์นี้ตามบาลีไม่ได้บอกชื่อ แต่บอกตระกูลคือว่าท่านเป็นตระกูลพ่อแม่ของท่านเป็นคนขายทองเป็นลูกชายในช่างพวกขายทอง ในช่างทำทอง เป็นคนหนุ่มรูปร่างหน้าตาสวย ในเมื่อมาบวชกับพระสารีบุตรพระสารีบุตรก็มีความคิดว่าคนหนุ่ม รูปร่างหน้าตาดีฐานะดีอย่างนี้ ก็คงจะหนักในด้านเขาราคะจริต คำว่าจริตคืออารมณ์ของใจ มีหกอย่าง หนึ่งราคะจริต รักสวยรักงาม สองโทสะจริตโกรธง่าย สามโมหะจริตก็วิตกจริตซึม แล้วก็ห้าศรัทธาจริตเชื่อง่ายหกพุทธจริตมีความฉลาดมาก ความจริงอารมณ์ของคนทุกคนก็มีทั้งหกอย่าง แต่ว่าจะมีอย่างไหนหนักที่สุด ให้ปราบอย่างนั้นก่อน แต่สำหรับพระองค์นี้ พระสารีบุตรมีความเข้าใจว่าเป็นคนที่มีราคะจริตจัด แต่เนื้อแท้จริงๆแล้วท่านเป็นคนมีโทสะจริตจัดไม่ใช่ราคะจริต แต่นั้นครั้นเมื่อพระสารีบุตรคิดว่ามีราคะจริตจัดจึงให้กรรมฐานปราบราคะจริตมันก็ไม่ตรงกัน มันเข้าทำนองปวดที่ขาจะรักษาที่หัวมันก็ไม่หาย ก็เป็นนั้นว่า ให้กรรมฐานคืออสุภกรรมฐานกับกายคตานุสติ ใช้เวลาเข้าพรรษากว่าออกพรรษาตั้งแต่บวชมาใช้เวลาสี่เดือน พระองค์นี้ไม่ได้แม้แต่ฌานโลกี ทั้งนี้ก็เพราะว่า ให้กรรมฐานไม่ถูกกับจริต ต่อมาเมื่อออกพรรษาแล้วพระสารีบุตรคิดว่าพระองค์นี้คงจะไม่ใช่ไม่ใช่วิสัยที่เราจะสอนได้ ต้องพาไปเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตรคือพระพุทธเจ้าท่านอยู่กับคนละวัด เมื่อออกพรรษาแล้วพระสารีบุตรก็พาพระองค์นี้ไป แล้วกราบทูลให้ทรงทราบตามที่พูดไปแล้วเมื่อกี้นี้ เมื่อพระสารีบุตรกราบทูลจบองค์สมเด็จพระจินสีจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าสารีบุตรดูก่อนสารีบุตร คนที่มีศรัทธาคุณบุตรที่มีศรัทธา เป็นคนที่ตถาคตไม่สามารถจะสอนไม่ไม่ไม่สามารถจะสอนได้นั้นไม่มี ขอให้สารีบุตรกลับไปก่อนตถาคตจะสอนเอง เมื่อพระสารีบุตรกลับไปแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ทรงพิจารณา ก็ทรงทราบว่าพระองค์นี้ไม่ใช่มีราคะจริตหนักเป็นโทสะจริตหนักหนักในความโกรธ จึงได้ทรงเนรมิตดอกบัวทองคำขึ้นดอกหนึ่ง บันดาลให้เป็นสีแดง แล้วก็ส่งให้กับพระองค์นี้ ก็บอกกับเธอว่าเธอภิกขุเธอจงนำดอกบัวนี้ไปนั่งที่หน้าวิหารที่กองทราย แล้วก็มูลกองทรายขึ้นมาให้เป็นกอง แล้วก้านดอกบัวจิ้มลงไปปักลงไปที่กองทราย หลังจากนั้นก็ลืมตาดูภาพดอกบัว จำสีแดงให้ได้ เมื่อจำได้แล้วก็หลับตานึกภาวนาในใจจำภาพสีแดงภาวนาว่าโลหิตกสีนังโลหิตกสีนัง โลหิตกสีนังนะ ถ้าภาพนั้นเลือนไปจากใจก็ลืมตาดูใหม่ ทำอย่างนี้จนกว่าจะถึงที่สุด ความจริงพระเจ้าตรัสสอนแค่นี้ พระองค์นั้นก็นำดอกบัวทองคำที่เป็นสีแดงไปหน้าวิหารที่มีกองทราย แล้วก็ทำตามที่พระพุทธเจ้าบอกถ้าก็พาภาวนาไปบ้างมาภาพหายไปท่านก็ลืมตาดูใหม่ ลืมตาดูแล้วก็หลับตานึกถึงภาพ ต่อมาเมื่อสมาธิดีขึ้น ภาพดอกบัวชัดเจนแจ่มใสขึ้นสว่างมากขึ้นโตมากขึ้นเห็นชัดมาก จนกระทั่งนึกในใจว่าขอภาพดอกบัวที่ยังสูงขึ้นดอกบัวก็สูง ดอกบัวที่จะอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหลังอยู่ข้างซ้ายอยู่ข้างขวาเล็กหรือใหญ่เป็นไปตามใจชอบ ท่านก็พิจารณาก็ทั้งเพลินตามนี้ก็เพลินจิตก็มีปีติความอิ่มใจ ต่อมาสีดอกบัวเกิดกลาย ใหญ่ขึ้นแล้วก็กลาย กลายจากสีแดงเป็นสีเหลืองน้อยๆค่อยๆเหลืองขึ้นมาเหลืองขึ้นมาเหลืองขึ้นมาจนถึงที่สุด ยับยั้งอยู่แค่สีเหลืองไปเดียวหนึ่งท่านก็ไม่ละภาวนาท่านทรงทรงอารมณ์ไว้ใจก็ใจก็นึกถึงภาพทีนี้ภาพชัดไม่ต้องนึกถึงแล้วเห็นชัดใจเห็น ต่อมาจากสีเหลืองมาหยุดสีเหลืองนิดหน่อยต่อไปภาพก็กลายเป็นสีขาวทีละหน่อยละหน่อยละหน่อย ก็กลายเป็นขาวทั้งดวงหมดทั้งดอกดอกใหญ่มากขยายโตขึ้น ต่อมาท่านก็ไม่ละอารมณ์จับภาพเรื่อยๆภาวนาเรื่อยๆไป ดอกบัวก็กลายจากสีขาวเป็นแก้ว เป็นแก้วทีละน้อยละน้อยละน้อยจนทั้งเป็นแก้วหมดดวง เป็นแก้วใสมากตอนนี้เป็นฌาน เป็นกำลังของฌานแล้วต่อมากำลังใจก็แค่เข้าถึงฌานสี่ไม่รู้สึกว่ามีลมหายใจ จิตมีการทรงตัวดอกบัวก็สว่างจัดเห็นชัดเป็นแก้วใส ในช่วงนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรนั่งอยู่ในวิหาร ก็ทรงพิจารณาว่าพระองค์นี้ถ้าตถาคตไม่ช่วย เธอสามารถจะบรรลุมรรคผลขึ้นเป็นคือเป็นพระอรหันต์ได้หรือไม่ ก็ทรงทราบตามกำลังใจของพระองค์ว่าถ้าแต่พระองค์ไม่ช่วย พระองค์นี้ไม่สามารถจะบรรลุมรรคผลได้ เหตุฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรเห็นว่าพระองค์นี้กำลังนั่งหลับตา จิตเห็นภาพดอกบัวใสแจ๋วเป็นแก้วทรงตัวดี สมเด็จพระมหามุนีก็ทรงนิมิตดอกบัวเดิม ไม่ใช่นิมิต ดอกบัวที่ไปทีแรก ให้เก่าลงเศร้าหมองลง ทีแรกก็ผ่องใส ต่อมาพระองค์นี้เมื่อยลูกตาเข้า ก็ลืมตาดูใหม่ ก็ตกใจว่าดอกบัวเมื่อเรานำมาแจ่มใสดีมากสวยสดงามสีก็สดก้านก็ดี เวลานี้เศร้าหมองเก่ามากเหมือนดอกบัวเก่าๆเหมือนดอกบัวเหี่ยว ก็หลับตาก็คิดถึงชีวิตของตัวเองว่าคนเราที่เกิดมาทุกคนก็มีสภาพแบบนี้คนก็ดีสัตว์ก็ดีมีสภาพเหมือนกัน เมื่อมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นความแก่เข้ามาความเหี่ยวแห้งเข้ามาก็ปรากฏเช่นเดียวเหมือนกัน คิดอย่างนี้เพราะจิตทรงตัวสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงนิมิตต่อไป ให้กลีบดอกบัวนั้นหล่น แล้วพระองค์นี้ลืมตาขึ้นมาบอกอ้าวเมื่อกี้แค่เก่านี่กลีบหล่นไปแล้ว ท่านก็คิดในใจว่าเมื่อคนแก่คนเก่าเกิดขึ้นอวัยวะต่างๆก็ใช้งานไม่ได้สะดวก แขนขาก็ไม่มีการทรงตัวหูฝ้าตาฟาง ฟันก็หักแขนก็ยกของไม่ขึ้นขาก็ก้าวไม่ค่อยไหว ในสภาพของความเป็นคนแก่มีความทุกข์อย่างนี้เพราะการเกิดเป็นเหตุ ในขณะที่พระองค์นั้นพิจารณาอย่างนี้สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ก็ทรงนิมิตให้ดอกบัวหักกระจัดกระจายไปเลยเป็นท่อนเล็กท่อนน้อย พระองค์นั้นก็ลืมตามาดูใหม่ก็คิดในใจว่าเมื่อกี้มันแค่แก่แค่เก่า แค่เหี่ยว เวลาเวลานี้หักกระจายไปแล้วก็เป็นนั้นว่าเหมือนกับชีวิตของเราต่อไปต้องตาย ขึ้นชื่อว่าความตายไม่มีนิมิตไม่มีเครื่องหมาย เหมือนกับดอกบัวนี้ความจริงเป็นทองคำเป็นของที่แข็งกว่าร่างกายของเรา สดใสอยู่ประเดี๋ยวเดียวประเดี๋ยวก็เก่าประเดี๋ยวก็แก่ประเดี๋ยวก็เหี่ยวเดี๋ยวก็ร่วงโรยในที่สุดก็หักกระจายไปชีวิตของเราก็มีสภาพเช่นนี้ มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีความแก่ในท่ามกลางมีการสลายตัวในสุด เพราะฉะนั้นขึ้นชื่อว่าการเกิดถ้าทรงความเกิดอย่างนี้ต่อไปเราจะไม่พ้นความทุกข์ จึงตัดสินใจคิดว่าขึ้นชื่อว่าความเกิดขอมีชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายชาติต่อไปไม่มี เพียงเท่านี้สมเด็จพระชินสีก็ทรงแสดงพระปาฏิหาริย์ แผ่ฉับพลันรังสีมาที่เธอมันก็นั่งข้างหน้า กล่าววาจารับรองว่าเป็นอย่างนั้นที่ถูกความจริงเป็นอย่างนั้น เพียงเท่านี้ท่านก็บรรลุมรรคผลเป็นพระอรหันต์พร้อมเป็นสมิทายาน รวมความว่ากสิณทุกกองที่รู้จักใช้ก็เป็นประโยชน์ถึงอรหันต์เหมือนกันและถึงได้ง่ายด้วยเพราะเป็นสมาธิง่าย แต่ว่าถ้าอานุภาพของกสิณสิ่งนี้ก็พระอยากจะทราบว่าใช้ทำอะไร เพราะว่าถ้าทำได้ถึงฌานสี่ก็สามารถจะบันดาลสีทุกสีที่มีสีอื่น ให้กลายเป็นสีแดงได้หมด อย่างคนนักเรียนใส่เสื้อขาวๆเนี่ยใช้ โลหิตกสิณปั๊บเดียวเสื้อสีแดงหมดนะ แล้วก็เดี๋ยวใช้ใช้อะไรโอโอทาตกสิณก็เป็นสีขาวหมด ใช้นีลกสิณก็เป็นสีเขียวหมด ใช้ปิตกกสิณก็เป็นสีเหลืองหมดก็สามารถบันดาลสีได้ตามชอบใจ สำหรับกสิณก็ขอเล่าให้ฟังแค่นี้พอเข้าใจว่าเป็นกรรมฐานกองหนึ่งในกรรมฐานสี่สิบเป็นการศึกษาไว้ แต่ผลปฏิบัติจริงๆก็เหมือนกันทุกกองตามที่กล่าวมา ต่อที่ไปก็ขอพูดเรื่องหลักวิชาของมโนยิทธิ เพื่อการปฏิบัติกลางวันเป็นมโนยิทธิแต่นักเรียนทุกคนนะ เวลานั่งเฉยๆจะใช้กำลังของมโนยิทธิใช้ได้เลยนะ จะไปไหนล่ะจะไปหาพญายมก็ได้ ถ้าไปหาพญายมก็ถามว่าท่านปู่ นรกขุมไหนที่พอเหมาะพอดีกับหนู หนูอยากจะอยู่สักขุมหนึ่งอะไรแล้วหลายๆขุมก็ได้นะ ถ้าไม่ไม่ชอบใจนรกก็ถามท่านว่าท่านปู่ ถ้าหากว่า ในเวลานี้กับผมก็ดีหนูก็ดีผู้หญิงใช่หนูผู้ชายใช่กับผมวันนี้มีแต่ผู้หญิงมั้ง บุญบารมีที่บำเพ็ญแล้วขนาดนี้ตั้งแต่ต้นจนทั้งปัจจุบัน เมื่อสั่งสมตัวมาคำว่าตั้งแต่ต้นหมายความว่าชาติแรกที่เราทำบุญทุกชาติที่ทำนี่มันไม่สลายตัวมาสะสมกันมารวมตัวกัน ถามว่าบุญตั้งแต่ต้นที่ทำจนทั้งปัจจุบันนี้ จะสามารถบันดาลให้เกิดเป็นเทวดาและนางฟ้าชั้นไหนหรือเป็นพรหมหรือสามารถจะไปนิพพานได้ถามท่าน ถ้าถามท่านอย่างนี้ได้บัญชีใหญ่ที่จะเปิดบัญชีแต่ความจริงถ้าไม่เปิดก็ได้ แล้วเป็นระเบียบที่จะเปิดบัญชี ท่านอาจจะถามว่าหนูชื่อนี้ใช่ไหม บอกถ้าไม่ใช่ท่านจะชี้ให้ดู ถ้าบังเอิญเห็นบัญชีสีแดง เราก็มีความมั่นใจได้ว่าเราลงนรกแน่ ดีไหม ถ้าเห็นบัญชีสีเขียวเนี่ยสามารถจะเกิดสีน้ำเงินจะเกิดเป็นคนก็ได้เกิดเป็นเทวดานางฟ้าก็ได้ ถ้าเห็นบัญชีสีทองถ้าตัวหนังสือเขาเขียนเป็นสีทองอันนี้หมายถึงนิพพาน ขอดูท่านได้นะ ถ้าบังเอิญมีตัวหนังสือสีแดง เรื่องบาปนะทุกคนต้องทำเหมือนกันหมดหลวงพ่อก็ทำมา เราถามนะว่าถ้าเราต้องการจะพ้นจากนรกคืออบายภูมิจะไอ้ตัวสีแดงเลยทำยังไงท่านจะแนะนำมาให้ และวิธีใดที่ท่านแนะนำต้องปฏิบัติตามนั้นจะพ้นได้จริงๆอันนี้ไปหาท่านไม่ใช่ไม่ใช่ไร้ผลนะมีผลมาก นี่ต่อไปก็เป็นหลักวิชาของมโนยิทธิ คำว่ามโนยิทธิแปลว่ามีฤทธิ์ทางใจ นั่นก็หมายความว่าใช้ใจไปสวรรค์ก็ได้ไปพรหมโลกก็ได้ไปนรกก็ได้ไปแดนเปรตสุรกายสัตว์ดิฉันก็ได้ ไปไหนก็ได้จักรวาลนี้ไปได้หมด และใช้ใช้ใจรู้การเกิดและการตายของคนและสัตว์เห็นหน้าคนเราอยากจะทราบว่า คนนี้ก่อนจะเกิดมาจากไหนมาจากนรกหรือมาจากเปรตจากสุรกายจากสัตว์ดิฉันจากคนจากเทวดาหรือพรหม เรารู้ได้ ถ้าอยากจะทราบว่าคนตายคนนี้ตายแล้วไปอยู่ไหนแล้วก็ทราบได้อย่างนี้เรียกจุตูปปาติญาณอันแรกเรียกทิพคุยาน และต่อไปสามารถจะลึกชาติได้ไม่จำกัดชาติ แล้วก็จะรู้จิตใจของคนได้จะรู้เหตุการณ์ในอดีตก็ได้เหตุการณ์ในอนาคตก็ได้เหตุการณ์ในปัจจุบันก็ได้ แต่ว่ารู้กฎของกรรมว่าความสุขและความทุกข์ที่เรามีในปัจจุบันเพราะกรรมอะไรเป็นเหตุภาพที่มันจะเกิด วิธีปฏิบัติ อันดับแรกก็ขอทุกคน ระมัดระวังเรื่องศีล ถ้าศีลบกพร่องสมาธิก็บกพร่อง ถ้าศีลสมบูรณ์สมาธิก็สมบูรณ์อันนี้ต้องระวังให้มาก แล้วก็เวลาภาวนาพิจารณารู้ลมหายใจเขาออกก็ระวังนิวรณ์ อย่าให้นิวรณ์เข้ามากวนใจเวลานั้นก็ไม่นึกถึงมันก็แล้วกันนิวรณ์ นึกแต่รู้ลมหายใจเขาออกอันดับแรกรู้ลมหายใจเข้าหายใจออก เวลาหายใจเข้าภาวนาตามนะมะ เวลาหายใจออกภาวนาตามพระทะ เอาแค่นี้นะ เวลาภาวนาจงอย่าอยากรู้อยากเห็นอะไรเป็นอันขาด ถ้าอยากรู้อยากเห็นเวลานั้นจิตจะฟุ้งซ่าน และข้อสำคัญที่สุดการฝึกแบบนี้ต้องได้ทิพย์จักขุญาณก่อน เพราะคำว่าทิพย์ญาณนี่ไม่ใช่ลูกตาเป็นทิพย์มันมีจิตเป็นทิพย์ ภาพที่เราสิ่งที่เราปรากฏกับใจเราครั้งแรกอย่าปล่อยนิวรณ์เข้ามาขวางนิวรณ์คือคือ วิจิกิจฉาคือตัวสงสัยอันนี้ต้องสำคัญมาก หลังจากนั้นเมื่อภาวนาแล้วหายใจเข้านึกว่านะมะหายใจออกนึกว่าพระทะ ต่อไปครูก็จะแนะนำ ในการตัดกิเลสเพื่อจิตสะอาดเป็นทิพย์ นี่ก็มีว่าขณะวิการภาวนานี่ครูให้ภาวนาประมาณสิบนาที หลังจากนั้นก็จะมีคนไปนั่งข้างหน้าหรือนั่งกลางวง ตอนนั้นก็ให้ทุกคนเมื่อมีคนเข้าไปนั่ง เขาจะแนะนำเพราะทุกคนเลิกภาวนาทันที และก็ไม่สนใจกับลมหายใจเข้าออก แต่ว่าตั้งใจฟังคำแนะนำของผู้แนะนำเขาจะแนะนำในการตัดกิเลส ถ้าเราคิดตามไปด้วยได้ก็จะดี ขณะที่จิตฟังธรรมอยู่เวลานั้นจิตจะว่างจากกิเลส เมื่อจิตว่างจากกิเลสอารมณ์ความเป็นทิพย์มันก็เกิด ทิพย์ที่เราได้นี่เป็นทิพยญาณไม่ใช่ทิพย์ไม่ไม่ใช่ทิพเนตร ทิพเนตรแปลว่าตาทิพย์นั่นต้องมีร่างกายเป็นทิพย์อย่างเทวดานางฟ้าหรือพรหม แต่เราเป็นมนุษย์มีทิพเนตรไม่ได้ ก็ได้ได้ได้แต่ทิพยญาณญาณแปลว่ารู้ ทิพยญาณจริงๆถ้าจะแปลเต็มศัพท์ต้องแปลว่ามีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์ นั่นหมายถึงความรู้สึกทางใจ ฉะนั้นเมื่อครูเขาแนะนำไปเห็นว่าญาติโยม มีจิตเริ่มสะอาดจากกิเลส มันจะสะอาดเฉพาะเวลา เวลานั้นเขาก็จะถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดมาอยู่ข้างหน้าบ้าง เขาถามถึงความรู้สึกถ้าความรู้สึกครั้งแรกเกิดขึ้นให้เชื่อความรู้สึกครั้งแรกทันทีเพราะเพราะมันเป็นทิพย์ มันจะไม่ผิด ถ้ามีความรู้สึกว่ามีให้ตอบว่ามี แล้วก็ถามว่าท่านที่อยู่ข้างหน้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ก็ตอบตามความรู้สึกถ้าเขาบอกว่าข้างหน้าคนที่อยู่ท่านอยู่ข้างหน้าแต่งตัวสีอะไรก็ตอบตามนั้น แต่ว่าทิพยญาณที่ญาติโยมได้จะมี จะมีความ เรียกจะแจ่มใสไม่เสมอกัน ท่านที่มีจิตสะอาดจากกิเลสน้อย จะมีความรู้สึกทางจิตแต่จิตไม่เห็นภาพให้เชื่อความรู้สึกของจิต ท่านที่มีจิตสะอาดปานกลาง เมื่อมีความรู้สึกของจิตเพราะว่าจิตเห็นภาพไม่ชัดเจนนักให้เชื่อความรู้สึกของจิต ถ้าท่านที่มีจิตสะอาดถึงที่สุดเมื่อจิตมีความรู้สึกแล้วจะจิตจะเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสมาก หลังจากนั้นครูก็จะแนะนำให้ท่านไปสู่พระจุฬามณีเจดีย์สถานนิพพานต่อไป ตอนนี้ไปขบรรดาลูกหลานทุกคนและญาติโยมทั้งหลายหันหน้าไปทางพุทธรูป ตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน